นี้ผมก็กลัวคนด่านะว่ามึงแม่ง โง่ไอ้ก่อนที่ผมจะได้นอนตื่นสายกันนี้ผมก็เคยนอนตื่นเช้ามาก่อน ผมนอนไม่เคยต่ำกว่าเที่ยงคืนแล้วต้องตื่นตั้งแต่ตี 5เพราะต้องออกจากบ้านก่อน7 โมง ใช่ไหมนั้นชีวิตผมเป็นแบบนั้นมานานมากจนร่างกายเริ่มทรุดโทรมผมเริ่มรู้ว่าถ้าผมอายุเยอะๆผมคงจะไม่ไหวแน่แต่ตอนนี้ผมยังไหวเพราะตอนนั้นผมอายุยังเพิ่ง30 กว่าๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอายุ60 70กูต้องมาเป็นแบบนี้กูตายแน่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องรีบสร้างฐานะ แล้วก็วางแผนให้ครอบครัว แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ใช้ชีวิตของผมตามปกติมันคือหน้าที่หัวหน้าครอบครัวไม่ใช่เหรอ เรารับคนเข้ามาในชีวิตเราแล้วเนี่ย เราก็ต้องดูแลรับผิดชอบแค่นั้นเอง อ้าวนะกลับเข้ามาหัวข้อต่อ อันนี้เล่าให้ฟังจะได้ ถ้าคุณไม่รู้จักผมคุณไปศึกษาชีวิตผมก่อนอย่าเพิ่งมาวิจารณ์ผม มันไม่ยุติธรรมผมไลฟ์มาเป็น10 ปีแล้ว คุณมาถึงฟังผมครั้งแรกก็วิจารณ์ผมเลยผมว่าไม่แฟร์นะ นะครับวันนี้ ผมกลายมาเป็นนักวิจารณ์ อิสระ เป็นนักกิจกรรมเพื่อสังคม แล้วหน้าที่ผมก็คือว่างๆก็ไม่รู้ทำอะไรก็มานั่งพูดเรื่องข่าวสารบ้านเมืองให้ผู้ติดตามฟัง นะครับแล้วก็ไม่ได้เก็บตังค์ใครใครอยากฟังก็ฟังใครไม่ฟังก็ไม่ว่ากันแต่ว่าอย่ามาก่อความวุ่นวายในที่นี้ คนอื่นเขาอยากฟังเขาได้ความรู้เขาได้ประสบการณ์เขาได้เกิดแรงบันดาลใจแนวคิดในการไปดูแลครอบครัวเขา อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำเพื่อสังคมอย่างหนึ่งเหมือนกันผมก็ไม่มีปัญญาแจกเงินเหมือนรัฐบาลหรอกรัฐบาลถ้าเป็นเงินมันก็ไม่มีปัญญาแจกหรอกแต่มาเอาเงินภาษีมาแจกไงมันกำลังสร้างปัญหาให้ประเทศนี้ ผมรู้ว่าทำไมรัฐบาลต้องแจกเงินเพราะประเทศเราผมบอกแล้วว่ามันจะอยู่ได้ถึงตุลานี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้การภาคเศรษฐกิจภาคธุรกิจมันพังพินาศหมดแล้ว คุณเลยไม่เห็นข่าวไหมว่าเชียงใหม่ล้มละลายแล้ว เชียงใหม่คือเมืองรองอันดับ2จากกรุงเทพใช่ไหมครับ วันนี้ร้านรวงปิดมากกว่า 50% โรงแรมเกสต์เฮาส์รายเล็กๆปิดหมดแล้ว นักท่องเที่ยวไม่มี เห็นไหมนี่คือสัญญาณเตือนนะใครอยู่เชียงใหม่ช่วยยืนยันหน่อยว่าจริงไหมที่ผมพูด ใช่ไหม เชียงใหม่เมืองรองเนี่ยวันนี้ครับคุณดูประชากรเชียงใหม่ก็ไม่น้อยแต่วันนี้เชียงใหม่กำลังล้มละลาย ผู้คนขาดตกงาน ใช่ไหมวันนี้เห็นไหมห้างที่อยู่เก่าแก่หลายสิบปีก็ปิดตัว ยอดขายธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้นะตกเกินกว่า 50% ก็ใช่ไหม ดังนั้นเมื่อสัญญาแล้วว่าวันนี้รัฐบาลเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันไปไม่รอดจริงๆวันนี้รัฐบาลจึงเร่งแจกเงินถึงรู้ว่าจะต้องเสี่ยงต่อการติดคุก ใช่ไหมก็ดูจากข่าวไงข่าวช่อง 7เอามาออกไง ใช่ไหม ผมถึงกล้าพูดไงว่าเขาบอกเชียงใหม่ล้มละลายว่าข่าวเขามาออกว่าร้านรวงมันปิดเยอะขนาดนี้นั่นคือสัญญาณแล้วไงไปไม่รอด นั้นผมถึงถามว่าจริงหรือเปล่าผมดูจากข่าวมาผมเอามาพูดยังไงถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นก็แสดงว่านี่คือสัญญาณที่มันไปไม่รอด ก็วันนี้คุณไม่เห็นแล้วร้านรวงแม่งปิดกันเป็นแถวอ่ะคุณดูสวนจตุจักรเนี่ยเฮ้ยทำไมมันโล่งขนาดนี้วะปกติแม่งเลี้ยวรถไปหาที่จอดไม่ได้ในนี้แม่งเข้าไปโอ้โห โล่งอะคนเดินแม่งน้อยกว่าคนขายอ่ะ ใช่ไหมไอ้พวกนี้มัน IO ไงมันมาไงคือวันนี้มันชัดเจนแล้วไงว่ามีแมวตัวหนึ่งเคยพูดว่าไงการแจกเงินคือความปัญญาอ่อนแต่วันนี้มึงแจกหนักกว่าเขาอีก เพราะอะไรครับวันนี้น้ำในระบบมันแห้งจริงๆนะครับวันนี้ถ้าสมมุตินะว่าประเทศไทยเนี่ยก็คือพื้นที่กำลังแห้งแล้ง รัฐบาลก็เหมือนเขื่อน จะรอฝนฟ้าตกเองก็คงไม่ไหวแล้ว วันนี้ก็รู้อยู่ว่ามีคนต้นข้าวยืนต้นตาย ชาวบ้านกำลังขาดน้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้ รัฐบาลจะไม่ต้องปล่อยน้ำลงมา นั้นพวกเศรษฐีก็เตรียมเครื่องสูบน้ำรอแต่พวกชาวบ้านมีขันคนละใบ น้ำปล่อยมารอบนี้ทุกคนก็วิ่งไปที่น้ำนั่นแหละ แต่ท้ายสุดคนที่ได้ประโยชน์มากสุดคือพวกเศรษฐีที่กำลังใกล้ล้มละลาย ใช่ไหมแต่มันก็ไม่แจกก็ไม่ได้ครับเพราะรัฐบาลหมดน้ำยาไม่มีปัญญาทำอะไรแล้ว วิธีที่เร็วที่สุดที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือเอาเงินหว่านแม่งลงไปนั่นแหละ เพราะหลายอย่างบางทีมันต้องใช้เวลา แต่มันก็ต้องการให้คนจำนวนมากมายมหาศาลเอามาจ่ายเงินให้มากๆเพื่อให้รู้สึกการค้าขายมันคึกคักมันเป็นแค่จิตวิทยาเป็นภาพลวงตาเท่านั้นเอง นี่คือเพียงเดียวที่รัฐบาลกำลังรอด แต่มันก็ได้แค่ไม่กี่เดือนหลังจากเงินที่ในมือประชาชนหมดก็จบ ทุกคนก็ไม่มีเงินในมือเหมือนเดิม คือการแจกเงินมันก็แค่มีเงินในมือแต่ว่ามันไม่ใช่เป็น รายได้จริงมันเป็นรายได้เทียมมันมีการจับจ่ายใช้สอยจริงๆแต่หลังจากเงินหมดแล้วทำไงต่อ ไม่ต้องเคลียร์เก็บมันไว้ กูก็อยากดูจะมีน้ำยาอะไรบ้างไม่ต้องปล่อยมันไปยุไปทำงานได้ละ ปล่อยมันไว้ดูดิมึงจะมีน้ำยาอะไรบ้างที่จะก่อกวนกูได้สักเท่าไหร่ นะครับนะวันนี้นอนเยอะไม่มีปัญหาแต่เพียงแต่ไม่ได้เปิดแอร์ <coughs> นะครับนะวันนี้ เศรษฐกิจมันฝืดมากรัฐบาลถ้าเกิดจะต้องสร้างงานมันใช้เวลาซึ่งมันอาจจะไม่ทัน วันนี้นะครับนะผมดูนะครับหุ้นที่ขึ้นนี่ครับ ก็คืออาศัยกองทุนวายุภักษ์ไปดันหุ้นขึ้นมานะครับแล้วก็หลอกให้ประชาชนไปซื้อหุ้นเพราะวันนี้การฝากเงินนะดอกเบี้ยก็ต่ำลงทุนทำอะไรก็ไม่ได้ทุกคนจึงมีความฝันว่าจะให้คนมาช่วยบริหารเงินตัวเองก็ไปซื้อกองทุนระวังให้ดีนะไอ้กองทุนนี้อาจจะชิบหาย ผมเตือนกันเลยนะไอ้กองทุนวายุภักษ์เนี่ยนะ เพราะว่าตลาดหุ้นไม่มีพื้นฐาน อยู่ๆคุณเอาเงินไปดันตลาดหุ้นขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อจะให้เครดิตกับนายก แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งตลาดหุ้นพัง คุณรับผิดชอบด้วยแล้วกัน มันไม่มีเหตุผลอะไรที่หุ้นจะขึ้น ธุรกิจมันพังชิบหายแล้วหุ้นขึ้นได้ไงวันนี้ผมรู้ความจริงแล้วมีการใช้กองทุนไปดันกองทุนนี่ก็ของรัฐบาลแต่ว่าเอาเงินจากไหนเอาเงินประชาชนมาดันประชาชนไม่รู้จะทำอะไรเงินก้อนสุดท้ายฝากแบงก์ก็ไม่มีก็เลยมีความเชื่อมั่นว่ากองทุนนี้ น่าจะสามารถบริหารเงินของเขาให้งอกเงยนะ ก็เลยเอาเงินไปนะก็คิดว่าจะไปลงทุนในหุ้นที่มันมีพื้นฐานดีแต่วันนี้คุณเห็นไหมครับว่า ตลาดหุ้นมันขึ้นมาแบบ ไม่มีอะไร support เลย แต่นั้นถ้าเกิดวันนี้ตลาดหุ้นมันพัง ผมเชื่อว่าชิบหายแน่รอบนี้ ประชาชนน่าสงสารมาก มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งก็ไม่รู้จะบริหารยังไงทำมาค้าขายก็ไม่ได้ก็ไปหวังพึ่งคนอื่นแต่คนอื่นแม่งก็เสือกไม่ได้มีความที่มันซื่อสัตย์ ผมเชื่อนะการที่คุณเอาเงินไปดันหุ้นแบบนี้นะครับคุณกำลังฆ่าประชาชน ใช่ไหมครับ วันนี้ประเทศเราเนี่ยครับนะ มันไม่มีอะไรเลยที่จะมีปัจจัยบวกอ่ะนอกจากรัฐบาลที่ไร้ประสบการณ์อ่อนหัด แล้วหุ้นมันขึ้นน่ะคุณแม่งยังมีแมงเม่าบินเข้าอีกเหรอคุณยังไม่รู้ตัวเหรอวันนี้ไปดูเช็คมาได้เลยครับว่าไอ้หุ้นนี้ขึ้นเกิดจากกองทุนรวมหัวกันปั่นเพื่อหลอกแมงเม่า ท้ายสุดซื้อกันเองจบเองเดี๋ยวเขาดูนะเอาผมรับประกันได้ไม่เกิน2 เดือน ใช่ไหมนี่คือคุณกำลังทำร้ายประชาชนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคุณไม่เห็นแล้วคุณปล่อยให้มีบริษัทเฮงซวยไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ดูดเงินชาวบ้านไปท้ายสุดก็ล้มชาวบ้านก็ทำอะไรไม่ได้วันนี้ถือแต่กระดาษเปล่าไว้ใบเดียว วันนี้นะ ร้านค้าดีๆหลายๆร้านวันนี้เขาเห็นสภาพแล้วทำยังไง นะแต่นั้นการแจกเงินรอบนี้มันก็เหมือนการปล่อยน้ำมารอบเดียว นะเพื่อสร้างความชุ่มชื้นแต่มันก็แค่ช่วงหลังจากนั้นถ้าฝนไม่ตก ก็แห้งเหมือนเดิม ทำไงให้ฝนตก ก็ต้องปลูกป่าพอปลูกป่ากว่าป่าจะโตบางทีไม่ทันเองป่าก็โตไม่ได้เพราะอะไรฝนไม่ตกไม่มีน้ำลดป่าก็ตายไปด้วยฉะนั้นวิธีเดียวที่จะขายผ้าหน้ารอบคือการแจกเงิน ทั้งที่รู้ว่ามันผิดกฎหมายมันทำไม่ได้ถ้าเกิดพรรคการเมืองอื่นเอาแบบนี้บ้างนะไม่ชิบหายประเทศนี้ใครเข้ามาก็แจกเงินอย่างเดียว แล้วนั่นก็มีคนบางคนครับคนเรานะครับโอเค คุณมีสิทธิ์ ที่รัฐบาลแจกเงินผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอำนาจของรัฐบาลที่บริหารประเทศอยู่ นะครับคุณมีสิทธิ์แต่คุณก็ต้องมีสำนึกความเป็นคนด้วยนะครับ ไอ้คนลำบากจริงๆจะไปรับผมก็ไม่ว่าแต่คนที่ไม่ลำบากแล้วเสือกไปเอาเงิน10,000มานะครับมึงก็แม่งไม่ใช่คน จิตสำนึกของความเป็นคนไม่มี ดังนั้นไอ้พรรคขี้โม้เนี่ยอยู่มาปีแล้วกูก็ไม่เห็นอะไรดีขึ้นนี่ เห็นไหม ก็อุตส่าห์แย่งการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทย มาเป็นบริหารประเทศเนี่ยถ้ามันดีก็ น่าจะมีเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นมีอะไรขยับนี่นายกอยู่มาปีบินไปไม่รู้กี่ประเทศก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นทุกอย่างอ่ะ เห็นไหม วันนี้เอาลูกขึ้นมาก็ประสบการณ์น้อยนิด แล้วจะดูดิผมก็ดูดิไอ้นโยบาย10 ข้อเนี่ย มันพูดได้อยู่แล้วนะนโยบายใครก็พูดได้จะทำได้หรือเปล่า ผมก็รอดูเป็นกำลังใจให้ ผมเป็นกำลังใจให้อยู่แล้ว นโยบายรัฐบาล10 ข้อนโยบายเร่งด่วน ปรับโครงสร้างหนี้ สนับสนุน SME ลดค่าพลังงาน ดับอะไร ดันเศรษฐกิจดิจิตอลวอลเล็ต นี่ข้อแรกนะด้านเศรษฐกิจนะ ปรับโครงสร้างนี่ปรับยังไง ปรับยังไงบอกผมหน่อยดิเอา คือไอ้นโยบายมันดีมึงถามมันจะปรับยังไง ผมมีลูกหนี้ กู้เงินไป100,000 ตกลงให้ผ่อนเดือนละ10,000นะ10 เดือนหมด เอา เขาไม่มีรายได้ขอปรับโครงสร้างนี่เอาผ่อนเดือนละ5,000เขาไม่มีรายได้ แต่อย่าลืมนะว่าการกู้เนี่ยมันมีดอกเบี้ย ถ้าผ่อนเดือนละ10,000มันก็หมดไวดอกเบี้ยก็น้อยแต่ถ้าคุณลดการผ่อนดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา ทีนี้พอปรับโครงสร้างหนี้แล้วเขาก็ยังไม่มีปัญญาผ่อนทำยังไงล่ะครับ ลดดอกสถาบันการเงินก็เจ๊ง เพราะอย่าลืมนะสถาบันการเงินเขามีต้นทุน เงินเดือนพนักงานได้ไหม เขามีค่าใช้จ่ายเขาอยู่นะ ฉะนั้นการพูดง่าย ปรับโครงสร้างปรับโครงสร้างมึงถามสถาบันการเงินเขาอยู่รอดหรือเปล่า เอาเนี่ยคือพูดมันพูดได้ทำยังไงบอกกูหน่อยปรับโครงสร้างนี่ ทำยังไงบอกเนี่ยคือพูดมันพูดได้ สนับสนุนยังไง เห็นไหมกูอยากรู้รายละเอียดอ่ะ คือไอ้นโยบายก็กว้างๆสมมติบอกว่าผมมีนโยบายปราบโกงปราบยังไงหนึ่ง ข้าราชการทำผิดประหารชีวิต ถ้าเกิดใครผิดให้ออกราชการไว้ก่อนไม่มีการตั้งกรรมการสอบทุกคนต้องระมัดระวัง เริ่มเห็น ข้าราชการทำผิดออกราชการไว้ก่อนเลยนะ อันนี้ไม่ใช่ตั้งกรรมการสอบย้ายยกเลิกระบบการย้ายเนี่ยมันเริ่มเห็นผลมันชัดเจนละ แล้วทุกกระบวนการต้องตรวจสอบให้เสร็จภายใน1 เดือนเนี่ยมันทำได้เพราะอะไรมันไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดิน แต่นโยบายแบบนี้มึงไม่ทำ นโยบายบางอย่างนะครับมันแค่ขันน็อต มันแค่เอากฎหมายมันตรงไปตรงมามันจบแล้วมึงไม่ต้องใช้งบประมาณแต่มึงไม่ทำแต่ที่มึงพูดมานี่ใช้เงินทั้งนั้น มาเก่งแต่พูดใช่กูพูดแล้วกูพูดแล้วทำได้ปะล่ะ มึงมีกลไกของรัฐอยู่แล้วที่ไม่ต้องใช้เงินเพราะพนักงานรัฐมันจ่ายเงินเดือนอยู่แล้ว ดังนั้นเอาเลยมาตรการเข้มข้นเลยนะต่อนี้ต้องไม่มีทุจริตถ้าไม่มีทุจริตประชาชนก็ทำมาหากินกันสบายมากขึ้นเงินทองก็ไม่รั่วไหลไม่มีใครไปข่มขู่รีดไถประชาชนไม่ต้องมีด่านตามทางถนนไปปล้นประชาชนอีกวันนี้ด่านก็ยังปล้นประชาชนอยู่เขาขับรถกว่าจะได้เงินบาทสองบาทพวกมึงไปดักจับเขา แล้วในสิ่งที่พูดมาเนี่ยใครก็พูดได้แต่กูเชื่อทำไม่ได้ปรับโครงสร้างนี่ทำไม่ได้อยู่แล้ว คนไม่มีเงินมึงปรับยังไงมึงลดยังไง มันก็ไปไม่รอด แถมไม่จะไปพายไอ้ในสถาบันการเงินล้มตาม เพราะรัฐบาลใช้การปรับโครงสร้างนี่มาแล้วกี่รอบก็คนมันไม่มีรายได้ คือไม่มีคือไม่มีมึงปรับยังไงก็ไม่มี นะสนับสนุนไม่มียังไงนะครับก็พูดได้สนับสนุนยังไง SE ประเภทไหน จะสนับสนุนประเภทไหนก่อนอะไรคือคีย์ใช่ไหมอะไรคือธุรกิจที่เป็นแก่น อะไรที่เป็น core business ที่ต้องพยุงเรื่องรักษาการจ้างงานไว้ธุรกิจประเภทไหนจะสนับสนุนเขายังไงให้เงินทุนมึงให้เงินทุนไปว่าไอ้เหี้ยบางธุรกิจมันไม่รอดอยู่แล้วต้องปล่อยล้ม เห็นไหมฉะนั้นเราต้องดูว่าธุรกิจไหนที่เราสามารถเข้าไปอุ้มแล้วก็ไปต่อได้ก็ต้องเข้าไปอุ้มแต่ธุรกิจบางประเภทต้องปล่อยล้มครับ คุณมีเงินอยู่ขนาดนี้คุณจะช่วยทุกคนได้ไง ใช่ไหมลดค่าพลังงานกูเห็นมึงพูดมาตั้งนานแล้วตั้งแต่3ชาติที่แล้วกูก็ไม่เห็นจะลดลงได้นี่จะลดยังไงล่ะในเมื่อสัมปทาน มันเป็นของเอกชนเขามึงจะไปลดของเขาได้ไง ถ้าลดก็แค่อะไรลดจากประชาชนนะถูกเอาภาษีไปพยุง แล้วมันลดยังไงอ่ะเฮียก็เอาหนี้มาใช้อยู่ดีอ่ะกองทุนพลังงานติดลบไปเท่าไหร่ล่ะมึงจะลดยังไงถ้ามึงลดได้มึงลดกันนานแล้ว ดันเศรษฐกิจดิจิตอลก็เห็นอยู่ว่าดิจิตอลมึงดันไม่ได้ไปไม่รอดต้องแจกมึงเงินสดไปแล้ว เราด้านสังคมแก้ปัญหายาเสพติดโอเคอันนี้ทำได้เลยกูก็อยากดูยาเสพติดจะลดลงหรือเปล่า แต่แก้ปัญหายาเสพติดไม่ใช่ตั้งด่านตรวจเยี่ยวนะ ต้องปราบปรามไม่สิ้นซากต้องมีมาตรการเลยว่าไอ้คนที่เล่นยาเสพติดจะเอายังไงไม่ใช่ไปบำบัด บางคนบำบัดไปแล้ว3 รอบก็ยังไม่เลิก ไอ้พวกนี้ส่งไปเกิดใหม่เท่านั้น ลดอาชญากรรมออนไลน์กูจะรอดูนะ ถ้าจะมีคอลเซ็นเตอร์โทรมากวนกูนะ สวัสดิการให้กลุ่มเปราะบาง สวัสดิการยังไงเอาเงินที่ไหนก่อน นโยบายเร่งด่วนนะกูจะดูรอดูนะว่าหลังจากนี้3 เดือนนะ เรื่องปรับโครงสร้างนี่กูจะดูด้วยว่าจะมีน้ำยาหรือเปล่า ต่อมาระยะกลาง ส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า เริ่มยังไงล่ะครับอย่าลืมเอา detail มานะไอ้พูดนะพูดได้เพราะพูดมาแล้วหลายคนแต่กูยังไม่เห็น พัฒนาซอฟต์พาวเวอร์หมดไปแล้ว 5,000 ล้านมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเศรษฐกิจสีเขียวอะไรล่ะครับ ด้านโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาโครงสร้างคมนาคมระบบสาธารณูปโภคไอ้เหี้ยวันนี้รถไฟฟ้าเต็มบ้านเต็มเมือง แต่มันแพง ระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานไฟแพง ฟุตบาทพังถนนพัง ขยะล้นน้ำท่วม ทรัพยากรมนุษย์ยกระดับการศึกษาก็มึงดูดิรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการมีน้ำยาหรือเปล่าที่ทำอะไรได้บ้าง พัฒนาทักษะแรงงานก็จะดูนะ ว่าจะพัฒนายังไง ไม่ใช่บังคับใช้กฎหมายบังคับขึ้นค่าแรงเพราะการบังคับขึ้นค่าแรงคือทำโรงงานเจ๊งแน่นอน พม่าเลิงล่าแต่คนไทยชิบหาย ระบบสาธารณสุขก็ดี30 บาทรักษาทุกโรคก็ดีอยู่แล้วไงแค่นี้ก็สร้างภาระให้หมอมากพออยู่แล้ว นะการยกระดับสาธารณสุขไม่ใช่ไปเพิ่มงบประมาณแต่มันควรจะลดคนป่วยลง ด้านสิ่งแวดล้อมฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติก็คือการแจกป่าใช่ไหมนี่คือการฟื้นฟูใช่ไหม ทำไมไม่คืนพื้นที่ป่าทำไมไม่ลดเรื่องไอ้น้ำเสียไม่ลดขยะ การบริหารจัดการน้ำกูจะดูที่ว่าจะมีน้ำยาอะไรมั่งนอกจากกระสอบทรายกั้น รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเพื่อประชาชนนะไม่ใช่เพื่อพวกมึงกูเห็นรัฐธรรมนูญมากี่ฉบับก็เพื่อพวกมึงทั้งนั้นไม่เคยมีอันไหนเพื่อประชาชนสักฉบับ ปฏิรูประบบราชการกูจะรอดู ด้านการต่างประเทศทูตเศรษฐกิจ จะดูที่ว่าจะมีน้ำยาไหมวันนี้กลุ่มบิกเขากำลังจะจัดประชุมเนี่ยจะมีบทบาทอะไรในเวทีโลกบ้าง การค้าเสรีเสรีจนไทยเจ๊งเนี่ยนะ ดังนั้นนโยบายเนี่ยมัน คือพูดได้หมด แต่ว่าทำได้หรือเปล่าอยากเห็น ผมให้เวลา แต่เวลาคุณมีไม่มากนะคุณต้องรีบทำนะเพราะนักร้องกำลังเดินเครื่องอยู่ มันอาจจะปลิวไปก่อนที่กำหนดก็ได้การค้าเสรีแม่งชาวบ้านเปิดธุรกิจก็มีรายใหญ่ไปไล่บี้เขา มันต้องลดการผูกขาด ถ้าเสรีแบบนี้รายใหญ่ก็แดกรายเล็กสิครับ